จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิ่ง
มี มี เอฟ ซี มาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี
ไป่
นะคะ
ปลอดภัยไร้กังวล
แวะทานก๋วยเตี๋ยววันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดนะคะ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขาดอย่าปนอย่าจนอย่าภัยขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป
แล้วก็แวะซื้อนะคะ เขาเรียกว่าเสื้อผ้าร้านแม่คำใสนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข่งกันฟ้าฟ้ากัดตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป นอนหลับขอให้ได้งั้น ขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปด้วย
ร้านค้าแม่คำใสเฮงๆแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่สาธุสาธุนะคะ โอ้เฮงๆแล้ว ประเดิมร้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ มาทานก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
พอดีมาไหว้
ค่ะ
องค์ปู่แล้วก็
จ้า
กินก๋วยเตี๋ยว
จ้าอะลองทานก๋วยเตี๋ยวลุงช่างหน่อย
ค่ะ
ได้ตัวใดเด็ดๆน่ะ
<laughs> รสชาติเป็นยังไงเนาะนะคะ
ชอบห้าเจ็ด
จุดระเบิดจุดระเบิด
โอ้
โอ้
โอ้ห้าเจ็ดบ่
แม่เสี่ยงโชคแล้ว
นะ
ปู่ให้ห้าเจ็ด
ไม่ใช่
เพื่อน
อืม
เพื่อนชอบห้าเจ็ด
อ๋อ คุณแม่ชอบเลขห้าเจ็ดขอให้คุณแม่โชคดีเนาะ
จ้า
จ้านำกันนำกัน
เอ็ม
<laughs>
เอฟ ซี แอน เฟมิลี่ ใช่ไหม
จ้า ขอบคุณค่ะแม่
จ้า
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณแม่ทานก๋วยเตี๋ยว อ๋อก๋วยเตี๋ยวยังไม่มา
กดไลค์กดแชร์ ไป
<laughs> สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างหลังพี่เออถ่ายรูปน้ำกัน
<chuckles> โอ้ยน่ารัก
เออเฮ็ดไปได้ เยี่ยม
อืม <chuckles>
เมืองสกล
<chuckles>
เอฟ ซี ตัวย่อตัว
โอ้ยอันนี้บอกคือเด็กน้อยนะมาเอานี่ซักขึ้นไป
อืม <chuckles>
ข่าวใหญ่ๆวะ
น่ารักดีแม่ใส่เลย <laughs>
โอ้ยเพราะว่ามันผมมันตกก็เลยสับเข้าไปเลยอ้าว
จ้าเออ <chuckles> อือฮึ
ครับเข้ามาต้องสมพร
อ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
แน่นอนนะครับ
จ้าแม่ทานตามสบายค่ะ
โอ้ย เอฟ ซี มา
อืม เดี๋ยวคุณแม่จะได้ดูว่า รสชาติลุงช่างปรุงเป็นยังไงบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นนะคุณแม่จะแซ่บหรือไม่แซ่บ <chuckles> ลุงช่างบอกว่าติได้นะแม่ถ้าไม่อร่อยติได้นะผลจะได้ปรับปรุงรสชาติ <chuckles> เขาบอกว่าเวลาทานก๋วยเตี๋ยวต้องชิมก่อนปรุงค่ะ <chuckles>
ใช่ถูกต้อง
ใช่ค่ะนะ <chuckles> ชิมก่อนปรุง
หันหน้าไปพุ่นแล้ว
<chuckles>
บอกตัวเดี๋ยว
คนนี้ชื่อแอน
สั่งกาแฟ
ใช่ค่ะคุณแม่ น้องแอนเองค่ะ
สั่งน้ำ
ค่ะ
สั่งน้ำ
จ้ะ
กาแฟ
อือฮึ
ร้านกาแฟ
<laughs>
กาแฟ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวโตพี่
ได้ได้ชุดป้าคำใสด้วย
โอ้สนับสนุนป้าคำใสด้วย
ถามเอาเงิน
จ้ะ
ได้กี่ตัวป้าคำใส
วันที่สิบหกนี้ก็
แม่ได้กี่ตัววันนี้วันนี้ดีใจขายได้กี่ตัว
รหัสธรรมดา คะ
ขายได้กี่ตัวคะ
อ่า
เสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่ง
ได้เอ่อหนึ่งตัว
กางเกงตัวหนึ่งเสื้อตัว
อ๋อเปิด
เออ
หนึ่ง
ประเดิม
เป็นสองตัวเนาะคนนั้นหนึ่งตั้วสองตัว
โอ โอ้เปิดประเดิมไปแล้วนะคะ
แหกมันไปแล้วนะคะ วันนี้สองตัวนะคะ
โอ
เดี๋ยว้จะตามมาทีหลังก็เป็นสิบนั่นแหละเนาะ
ย นั่น เออ
ขอให้รวยเฮงๆเด้อ
สาธุสาธุคนที่ซื้อก็ขอให้รวยเอ่อขอให้รวยรวย
ปังปัง รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
เออเหมือนกัน
เออ
ให้กดรหัสเทวดาให้ถูกต้องวันที่
เหมือนกัน
นั่น
อ่า
สิบหก
เออ
เออ
นะคะ
ตัวไหนอ่ะตัวไหน
<chuckles>
ตรงไหน
โอ้
ตัวไหน
ตัวไหนมันก็หกเจ็ด
ตัวไหน
ถามคนร้านถามคน
เจ็ดหกไปนี่แหละ
คือถามว่ารหัสเทวดาอยู่ตรง
เจ็ดเจ็ดบ่
เจ็ดหกหกเจ็ดไป
ไหน
แม่คะ
โอ
ร้หัสเทวดาอยู่ตรงไหน?
รหัส
รหัส
อยู่ในฝัน
เทวดา
เทวดาก็อยู่ตรงความคิดเรา
อ๋อ
โอ้ความคิดของเรา
เออ
จ้ะ
มันไม่เหมือนกัน
จ้ะ แม่คำใสเพิ่นบอกจะให้กดรหัสเทวดาทุกครั้งเลยนะคะ
ความคิดแต่ละคน ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน
จ้ะ
ซื้อเลขซื้อเลขก็ยังบ่คือกันเนาะ
อืม เออ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู <chuckles>
เบ้าผัดหัวเพิ่นว่าอยากได้สินคือข่อยนะข่อยสิอาใส่
อ๋อ คุณแม่ดีใจได้ออกได้ออกอะไรนะ
ใส่อันสายยางให้
ได้ออกทีวีบ่
ตัว
แม่คะ ยูทูบ ยูทูบไปทั่วโลกเลยค่ะ
ไม่ ไม่
ได้ยินบ่
ค่ะ
บัดเขาเบิ่งคลิปเพราะว่าอ๋อคือว่าไปใกล้ๆบ่คือไปอยู่พุ่นแน่
<chuckles>
บอกก็เลยบอกว่า
บอกเพื่อนนะนะบอกเพื่อนมันจะได้ออกทีวีหรือบ่
อืม <chuckles>
ออกหมดนั่นแหละ
ออก
ยูทูบ
ออก ออกหมดแล้วค่ะแม่ จ้ะ
ไปทั่วโลกแล้ว ยังไม่อยู่แล้ว
ไปทั่ว
ไปแล้ว
ไปทั่วโลก
เอฟ ซี ทั่วโลกเลยตอนนี้
เจ้ากี่ตัวผัวเจ้าก็โอ้ยไปวัดพุ่นแล้วเนาะไปกินก๋วยเตี๋ยวสมพรปากแล้วเนาะ
โตมาได้แล้วไก
คิด <chuckles>
กราบพญานาคแล้วเนาะ
มือนี่ มือนี่ก็กระถาม
กล้องทั้งหมด
อะไรมากินจ๊ะ
อยู่อกร่องจ้า
โอ้ อกร่อง อุ้ยเสืออกร่องหากินยากนะ
กับข้าวอร่อยนะคะ
นะ เออ อกร่องหากินยากอยู่เด้อ
กับข้าวนี่เด้ออยาก
จ้ะ จ้ะ
มาเอาเลยค่ะ
โอ้ นี่ค่ะ ก็กำลังทำก๋วยเตี๋ยวให้กับลูกค้านะคะ
ด่วนด่วน
อ่า สี่ถ้วยนะคะ วันนี้
สี่เหรอ
สี่เนาะ
สี่ถ้วยเลยเหรอ
อ๋อ ก็เห็นสี่คนนะ อ่ะ นี่นะคะ เบื้องหลังแม่ค้านะคะ นั่น ชามใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับพี่น้อง ชามละสี่สิบบาท บอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆนะคะ บอกได้เลยว่าลูกชิ้นนี่จัดเต็มนะคะ เอฟ ซี นะ มีแต่คนบอกว่า
อ่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปาก สี่สิบบาท เยอะมากนะ กินอิ่มจุกท้องนะ โอ้นะคะ รสชาติอร่อย
กด stop ไว้
อืม ตอนนี้ก็กำลังคุเลงคุเลงแล้วพี่น้องเด้อ คุเลงคุเลงแล้ว อืม มีโฆษณามาด้วยนะคะพี่น้อง <chuckles> สาวมนก็กำลังจะกินมะม่วงนะคะ ดูนะคะ โอ้ ทำยังไงเนาะ กินยังไงจะให้ผอมเหมือนสาวมนเนาะ ดู
หนูได้ยินว่าสามถ้วยนะย่า
เออ สามถ้วยบ่ อ่ะ เดี๋ยวไปถามก่อน เพิ่น เพิ่นทานสามถ้วยเนาะนะคะ อืม อ่ะเส้นเล็กก็เป็นเส้นที่อร่อยนะเพราะว่าที่นี่นะคะเส้นนะคะก็จะเหนียวนุ่มอร่อยนะจ้ะนะเพราะว่าเขตทางนี้นะก็เป็นเขาเรียกว่าข้าวนะคือทำเส้นก๋วยเตี๋ยวได้อร่อยมากๆเลยนะคะ
โอ้ในบ้านชัดมากเลยเดี๋ยวผมไปชมไปดูคลิปให้ป้าที่บ้านด้วยนะฮะ
<laughs>
ไม่ได้อวยนะนี่นะฮะ
ไหนฮะไหนสามถ้วยพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่า เอฟ ซี จะชอบรสชาตินี้หรือเปล่านะคะนี่หลังบ้านพี่แอนไง
เหรอ
นี่ไงกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองทำไมมัน
อร่อยมาก
หรือสีเขียว
ชิมดูเป็นธรรมชาติไม่สีเขียวแบบเขียวเขียว
อาหาร
เออ
อาหารเจก็คือข้าวเหนียวมะม่วงกับกล้วยหอม
อืม โอ้ โอ้โหข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ไงมันเป็นแบบนี้มันเกาะมัน
อ่าวันนี้ไม่ได้มือระวิงนะคะเพราะว่าอ่าลูกค้าไม่ได้เยอะนะคะ
ไม่ใช่สีถ้วยมันไม่ใช่
จ้ะอ่ะอุ้ยสาวมุนเอ็นเอสชัยบอกว่ามีอะไรวันนี้พรุ่งนี้มีอะไรคะมีข่าวดีอะไรคะ
มีข่าวดี เอฟ ซี จะมาแก้บนด้วยตัวเอง แล้วก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว สองพัน บาท
โอ้โ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
พรุ่งนี้มี
หพรุ่งนี
นางรำ
ข่าวดี้
แล้วก็จัดนางรำ
จ้าจ้า
สิบเก้านางรำ
สิบเก้านางรำ
สิบเก้านางรำเลี้ยงเตี๋ยวสองพัน
แล้วก็เลี้ยง น้ำแข็งใสพี่แอนด้วย ห้าร้อย บาท
ยี่สิบถ้วยโอ้โ
จ้า
ยี่สิบถ้วย
ห
อนุโมทนา
เนาะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุ ค่ะกับ เอฟ ซี
จ้า
จ้ะเพิ่นออกนามไหม
อ่า ออกนามค่ะ แต่ว่าน้องมนต์ลืม
ค่ะ
ได้โชค
<laughs> เดี๋ยวพรุ่ง
เพื่อนจะมา
หรือว่าอะไรมา
นี้
อ๋อเพื่อนมา
เพิ่นได้โชคบ่
อ่า เพิ่นบนเรื่องสุขภาพหรือไงนี่แหละค่ะ
อื
โอ
ม
แล้วเพื่อนจะมา
้ค่ะค่ะ
วันนี้
อืม
ตอน สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
แต่งตัวรอเลยนะคะชุดเขียวทั้งตัว
อย่างนี้เราก็แต่งตัว เขียวทั้งตัวเหนียวซับ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าต้องมีโชคมีลาภมาแน่ๆเลยนะจ้ะอ่ะเนี่ยค่ะสาวมนแจ้งข่าวดีนะคะ
ค่ะ
ให้ย่า
เตรียมของเพิ่มเลยด่วนโทรด่วนสั่งของเพิ่มค่ะนะพรุ่งนี้นะคะอ่ะสาวมนแจ้งข่าวดีแล้วนะคะ เอฟ ซี การเรียงนะคะ
โอ้ยหอมจังเลย
อ่ะโอ้เสืออดใจไม่ไหวแล้ว
หอมอะไร
หอม
เอฟ ซี ดูเบื้องหลังการยืนหอมนะ <laughs> เสือบอกอดใจไม่ไหวเลยหอมจริงๆนะเอฟซี
ตอนนี้กลิ่นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหอมตลบอบอวนมาเตะจมูก
นี่ถ้านี่ถ้าเอสเอ็นนะทานได้นะเอสเอ็นก็ไม่ต่ำกว่าสามชามนะวันหนึ่งนะ <laughs> เป็นเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ฟางรำไม่ได้แล้วตอนเย็น
เราจะหวงน้ำซุปไว้หรือเปล่าอ่ะย่า
มาแล้วเอาเสิร์ฟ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 
จ้าได้เลย
แล้วสูตรนี้อร่อยมาก
อ่าแม่ชิมก่อนปรุง
สูตรพัทยาเขาขายมาสี่สิบ้ปีก็ให้ลุง
โอ
โอ้พัทยา
มา
ใช่ค่ะเขาขายมาสี่สิบปีแล้ว
ใช่โดยที่เขา
ค่ะคือไม่
เขาไม่เอาค่าเครื่องไม่คิดค่าสูตรเลย
ต้องชิมก่อนใช่ไหมคะหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่
หรือปรุงเลย
ชิมก่อนจะปรุง
สูตรลุงยังว่าสูตรลุงยังว่า
อืม
ชื่อลุงอะไรนะที่มาวันนั้นลืมชื่อเพื่อนอีกแล้ว
ลุงบัว
ลุงบัว
ลุงบัว เราขายอยู่พัทยามาสี่สิบปีแล้ววะนะ
อืม
เป็นอะไร
อืม
พอดีก็ไม่ต้องไปปรุงไปใส่
นั่น
แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้โห แม่ทำไงคะ แม่
อ้าวอร่อยนะครับ
แม่ทำไงคะ
เยี่ยมแล้ว
เฮ้ย นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ